ที่ดินรูปแปลงสวยเนื้อที่1ไร่ติดถนนลาดยางยาว 40 เมตร ราคาเพียงตารางวาละ 2,750 บาท เท่านั้นเองค่ะ ที่นี่ตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้ผมมายืนอยู่ที่คลองเก้าหนองเสือ นี่คือถนนสาธารณะ ถนนลาดยางที่ติดด้านหน้าที่ดินของเรานะคะ ที่ดินแปลงที่โอจะพาชมเป็นที่ดินที่ถือว่าทำเลดีราคาถูกมากๆ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง มีไฟฟ้า3เฟสผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วและถนนเส้นนี้เป็นถนนที่สามารถขับรถนะคะทะลุไปได้เลย จากคลอง9ไปคลอง8ได้ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมจัตุรัสหน้ากว้างติดถนนประมาณนะคะ 40 คูณ 40 เมตร หน้ากว้าง 40 เมตร ลึก 40 เมตรนะคะโฉนดครุฑแดง สนใจรีบมาดูรีบมาจับมาจองได้เลย พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ นอกจากรูปแปลงสวยแล้ว หันหน้าไปทางทิศทางที่ส่วนใหญ่คนต้องการมากๆ นั่นก็คือทิศเหนือนะคะ ไฟฟ้าแสงสว่างกลางคืนตรงนี้ก็มีไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่เปลี่ยว ทางเข้าหรือว่าทางออกคือตลอดเส้นเนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่เป็นช่วงๆ มีโรงงานอยู่ใกล้ๆนะคะ ตรงนี้เจ้าของขายไม่แพงเลยในราคาเฉลี่ยออกมาแล้วตกตารางวาละ 2,750 บาท ที่ดิน1ไร่ก็จะเป็นเงิน 1,100,000 บาท ราคานี้เรารวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลย เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวจะพาชมลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้ก่อนเนาะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้โอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นพาทุกคนชมในเรื่องของถนนสาธารณะด้านหน้าก่อนเนาะ ซึ่งเป็นถนนลาดยางแบบนี้นะคะ ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้มีเสาเขตหลักเขตหลักหมุดชัดเจนโฉนดครุฑแดง ถ้าใครที่อยากจะมาชมที่ดินแปลงนี้นะจะพิกัดง่ายๆคือวัดบึงกา3จะอยู่เนี่ยค่ะหน้าปากทาง ขับรถเข้ามาประมาณ800 เมตรก็จะมาเจอที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ หน้าแปลงก็จะมีต้นทองอุไรเยอะๆสวยๆหน่อยนะคะถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เราจะมาจากคลองเก้าอันนี้คือคลองเก้าหนองเสือเนาะพิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี อยู่ในช่วงคลองเก้าฝั่งตะวันตก จากถนนเลียบคลองเราเข้ามาตรงนี้ก็คือถึงที่ดินของเรา800 เมตรหรือว่าจากตรงนี้เราจะทะลุไป คลองแอน8หรือว่าคลอง8ก็จะไปถึงตรงนี้นะคะก็ทะลุไปอีกประมาณ1 กิโลนะคะก็จะไปเจอคลองเลียบคลอง8เนี่ยค่ะเป็นทางที่สามารถขับรถทะลุทะลวงกันได้ชุมชนนี้น่าอยู่มากๆผู้ใหญ่บ้านน่ารักชุมชนน่ารักเจ้าของพื้นที่ดั้งเดิมตรงนี้ น่ารักทุกคนเลยนะคะ เป็นที่ดินที่ถ้าเราจะมาจากถนนรังสิตนครนายกก็จะห่างกันอยู่ประมาณ19 กิโลเมตรนะคะจากตลาด คลอง8วิลล่า8 กิโลตลาดทรัพย์มงคล 8.9 กิโลเมตรตลาดคลองเก้าเมืองใหม่ห่างจากตรงนี้ 8.9 กิโลเมตรนะคะนี่ห่างจากอบต.บึงชำอ้อ 5.9 กิโลเมตรนะคะสถานีอนามัยบึงกา3 1 กิโลเมตรอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นเขตติดต่อเนาะแถวนี้นะคะนี่ ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ค่ะลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยหน้ากว้างติดถนนจากตรงนี้ไปถึงข้างหน้าประมาณ40 เมตรลึกไปประมาณ40 เมตร ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องถมอีกนะความต่ำก็คืออยู่ใน 80-1 เมตรโดยประมาณพื้นที่ดั้งเดิมเมื่อสมัยอดีตชาติ <laughs> อดีตชาติไปไกลมากเลยก็จะเป็นร่องสวนแบบนี้นะคะ ร่องสวนแบบนี้นี่อยู่ข้างๆกันนะคะของเรา แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือ ได้มีการถมไปแล้วในระดับหนึ่งก็เป็นพื้นที่เรียบๆเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเราจะต้องมาถมเพิ่มอีกเพื่อให้ เท่ากับถนนซึ่งเมื่อสมัยก่อนเนี่ยถนนมันไม่ได้สูงแบบนี้แต่ด้วยถนนเนี่ยมีการถมทับไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่ละปีแต่ละช่วงมันก็สูงขึ้นมันก็เลยทำให้ ที่ดินของเราก็เตี้ยไปเรื่อยๆนะคะส่วนด้านหลังของที่ดินก็จะเป็นสวนปาล์มสวนกล้วยนะคะจริงๆแล้วนะคะพื้นที่คลองเก้าเนี่ยเป็นพื้นที่ เกษตรกรนะคะมีผักพืชผักสวนครัวพืชผักต่างๆผลไม้ต่างๆที่เกิดขึ้นจากที่อำเภอหนองเสือเนี่ยเยอะมากๆเลยนะดังนั้นเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากใครที่แบบว่าพอมีกำลังซื้อเก็บไว้เถอะไม่ผิดหวังเพราะว่าเจ้าของแปลงนี้นะคะเขาขายไม่แพงเลยเขาขายแค่ในราคาเหมายกแปลงนะตอนนี้รวมค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย1ไร่เต็มในราคา 1,100,000 บาทรวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยเฉลี่ยตกตารางวาละ 2,750 บาทรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดโฉนดครุฑแดงติดถนนยาวๆแบบนี้นี่คือถนนลาดยางเนาะนี่ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆ ตรงนี้ซื้อไว้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือหนึ่งเลยเราอยู่อาศัยเองได้นะคะ พักผ่อนพักตากอากาศซื้อไว้เป็นที่พัก ตากอากาศ หรือว่าเป็นบ้านสวนใน บ้านปลายชีวิตยามแบบวัยเกษียณของเราก็มาอยู่ตรงนี้ได้เปิดเป็นร้านอาหารเล็กๆ ก็สามารถเปิดได้ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในแหล่งชุมชนจริงๆนะ แล้วก็มีโรงงานอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ตรงนี้มีคนเข้าออกเยอะ หรือแม้กระทั่งเราจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ หรือจะทำเป็นสวนเกษตรปลูกป่าไม้ในพื้นที่1ไร่ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ ทุกคนจะเปิดเป็นคาเฟ่ร้านอาหาร หรือจะทำเป็นที่สวนน่ารักน่ารักคือเหมาะมากๆเลย นี่คือโอกำลังพาดูนะ พื้นที่ของเรา1ไร่เนี่ยติดถนนตรงนี้ 40 เมตร ก็ถือว่าเยอะมากๆ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นสวนเกษตรเหมือนกันนะคะ ตอนนี้น่าจะมีการปลูกมันสำปะหลังอยู่นะคะ บางช่วงก็จะมีปลูกมะลงมะละอะไรต่างๆ เยอะไปหมดเลยอ่ะโอจะพามาดูหมุดตรงนี้กันนะคะ ทุกคนนี่ ถ้าใครที่จะมาดูนะ สังเกตมีธงอยู่ตรงนี้เหลืองๆอยู่อันหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่ หลักเขตของเราจริงๆอ่ะคืออยู่ตรงนี้ ทุกคนมองเห็นไหม มันอยู่ในป่านี่เลยค่ะ เห็นเสาไหมคะนี่แหละค่ะคือหลักเขตของเราความกว้างนะคะ ของพื้นที่ทั้งหมดอ่ะ อยู่ตรงนี้ลึกไป 40 เมตรนะคะนี่ จริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่รูปแปลงสวยมาก ข้างเคียงก็มีการขุดร่องปลูกต้นไม้นะคะนี่ ก็ทุกท่านลองดูนะคะ ทั้งภาพมุมสูงแล้วก็มุมเตี้ย มุมเตี้ยก็จะเป็นประมาณนี้ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วเห็นไหมคะ มีไฟฟ้า3เฟสผ่าน เรียบร้อยนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ น่าอยู่มากๆนะคะ ทุกคนส่วนประปาอุไม่แน่ใจนะว่ามีผ่านหรือยังนะคะ เพราะอยู่ใต้ดิน แต่ว่าตรงไปก็ยังมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่หลายหลังมากๆนะคะ และ ตรงนี้ค่ะเป็นทางที่เวลาเราขับรถเข้ามาหรือเดินเข้ามาก็จะเริ่มนะคะทยอยมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างถมดินสร้างบ้านพักต่างๆ มากมายแล้ว ฉะนั้นใครที่ซื้อตรงนี้ในราคานี้ถือว่ามีอนาคตมากๆเลยนะ 1,100,000 บาท คุ้มค่าสุดๆเลย ที่ดินลักษณะรูปแปลงคือ 40 เมตรคูณ 40 เมตรเนี่ย ถ้าเราจะซื้อกัน ถ้าแบบว่าเพื่อน2คนหรือว่าพี่น้อง หรือเอา ญาติๆกันมาซื้อก็แบ่งคนละครึ่งคนละ100 200 ตารางวา สมมุติให้เฉยๆนะ 200 ตารางวาเราก็ตกแค่คนละ 550,000 เอง เราจะได้ที่ดินที่แบบเนี้ยทำมาหากินได้ค้าขายได้นะคะ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน เอาเป็นว่าการพาชมน่าจะประมาณนี้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าจะให้โอเดินเข้าไป ด้านท้ายที่เนี่ย ตอนนี้ค่อนข้างจะเดินลำบาก แต่ข้างหลังก็คือจะมีหลักเขตแนวเขตที่ชัดเจนมากๆนะคะ ตอนนี้คือเราได้มีการปลูกต้นทองอุไรไว้ด้านหน้าก็มีความสวยประมาณหนึ่งเนาะ พื้นที่ตอนนี้นะคะ น้ำน่าจะขังอยู่เพราะว่ารอบๆเนี่ยเป็นคันสูง แต่ว่า ตรงกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เตี้ยนะคะ ใครที่ซื้อตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการถมเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะ เอาแบบว่าคิดรวมๆง่ายๆนะ ถ้าเราถมให้สวยดูดีไปเลยอะตรงนี้สักประมาณไม่กี่แสนเองนะ ค่าถม ถ้าจะเดินอะมันก็เดินได้ แต่ก็จะเห็นสภาพแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนี่ เสาเขตนะคะหลักหมุดอยู่ตรงนี้ มีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยนะคะ ก็คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติตามมีตามเกิด ก็ทุกคนลองมาดูกันก่อนก็ได้สำหรับการพาชมวันนี้ประมาณตามนี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่ผมพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดตามเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ